อัปเดตใหม่กับยันเดฟ พร้อมเล่นเป็นตัวละครจาก K-pop Hunter Demon อัปเดตนี้จะเป็นยังไงบ้าง
Wow.
มาเติมยันเดฟกันฮะ เนื้อหามีความรุนแรงมาก ห้ามทำตามเด็ดขาด อยากจะเปิดกล่องสุ่มจุ่มมาแล้วเป็นเธอ เธอเท่านั้นที่ฉันตามหา <laughs> สวัสดีฮะ น้องห้ะหงิงจุ่มเองฮะ วันนี้น้องห้ะหงิงหงิงงับอะดิ เฮ้ยหงิงงับฮะ ก็คือเป็นแบรนด์ขายขนมของน้องห้ะหงิงเองฮะ ตอนนี้ก็ยังมีแค่ถั่วนะทุกคน ใครสนใจอยากจะซื้อหรืออยากจะไปเห็นอะไรเด็ดๆอ่ะก็ลองจิ้มเข้าไปดูดิตรงตะกร้าฮะ ไม่ก็ตรงลิงก์ในช่อง description ฮะทุกคนเฮ้ยขอบพระคุณมากเลยฮะ วันนี้มาทำอะไร ก็มาเติมยันเดฟนะสิ ใช่ไหมล่ะฮะ แต่ก่อนจะเติมยันเดฟก็ต้องกดไลค์กด sub ให้น้องห้ะหงิงหน่อยนะ กดสมัครสมาชิกด้วยนะ มาไม่รอช้าพูดเยอะเกินปาปาปามาเติมยันเดฟกัน อัปเดตแรกฮะก็คือ มือใหม่ มือใหม่อ่ะ อัปเดต New Hand นะเขาเขียนว่า New Hand น่าจะต้องกดเริ่มเกมก่อนเขาบอกอีวะมากดเริ่มเกม นี่ห้ะหงิงเริ่มเกมนะเราจะเจอกับมือใหม่ นี่นะ อัปเดต
Something is
นี่มือใหม่ นี่ไง
wrong
ใหม่จริง
with me.
โอ้ย แล้วมีอะไร มากกว่านี้อีกไหมอ่ะ
For as long as I can remember,
อ๋อมีแค่นี้เหรอฮะ
I have always felt
มือใหม่เย่หนึ่งอัปเดตเสร็จไปแล้วปะเข้าไปในเกมกันเถอะที่เมืองมีอัปเดตใหม่
empty, incomplete.
โมเดลของแบงโกะซึโกะมีการเปลี่ยนแปลง คือใครอ่ะ เราต้องไปเมืองก่อนนะสิ ไม่แน่ใจนะว่าเขาอ่านว่าอะไรฮะ บันโกะซึโกะมั้ง เฉลยเลยก็คือมันคือเจราเมงคนนี้ฮะอ่ะตึ้งตึ้งนี่เปลี่ยนใหม่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขอดูแบบชัดๆแป๊บนี่ไงนี่ไงเราล่องลอยได้ฮะ นี่กด F11 นะต้องใช้ PoseMod ด้วยนี่
Wow.
เฮ้ยแต่ว่านางสวยนะห้ะหงิงน่าจะต้องขึ้นรูปให้ดูฮะอ่ะสมมติว่าเราขึ้นรูปให้ดูนะ ว้าวสวยมาก เฮ้ยสวยอะช่องแชทสวยปะสวย ทุกคนต้องจินตนาการหน่อยนะ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ไม่มีเวลาไปหารูปเก่ามาขึ้นฮะทุกคน <laughs> ต่อไปฮะ โมเดลของเคนโชมีการอัปเดต เคนโชคือใครอะ ติ๊กตอกติ๊กตอกฮะหญิงก็ไม่รู้หรอกฮะจนมีคนมาทำเฉลยนะว่ามันคือตรงนี้ นี่นะเคนโชหาก่อน มันคือตาหนุ่มส่องกล้องอะ ไหนวะ ก็อะไร นี่ มันมีการเปลี่ยนจริงเปลี่ยนจริงห้ะหงิงคิดว่าไม่จำเป็นต้องเอารูปเก่าขึ้นให้ดูก็ได้มั้ง ห้ะหงิงรู้สึกว่าไม่เคยเขาเรียกว่าไงอะโมเดลมันเปลี่ยนไปเยอะเลยอะเสร็จแล้วฮะที่เมืองไปที่โรงเรียนกันดีกว่าที่โรงเรียนอะของอัปเดตเยอะวันนี้ยันเดฟเขาแบบทำดีอะไม่มีการด่าอยู่แล้ว ใช่ ฉันรักยันเดฟฉันรักยันเดฟป้าป้าป้านี่อัปเดตต่อไปที่โรงเรียนฮะน้ำพุสวยขึ้น แล้วก็เปลี่ยนทั้งโรงเรียนแล้วอันเนี้ยเข้าใจได้ตอนแรกห้ะหญิงแซวนางอยู่ไงว่าแบบน้ำพุมันไม่เหมือนกันทั้งโรงเรียนเนาะตอนเนี้ยเหมือนกันทั้งโรงเรียนแล้วนะแล้ว เรามากกว่าน้ำพุเดี๋ยวก่อนเอาทีละอันฮะน้ำพุสวยขึ้นปะ เขาเรียกว่าสีมัน aqua ขึ้นนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรสีมันฟ้าขึ้นเหรอ สีมันในนี่ขึ้นเนาะสีมันจัดจ้านขึ้นไหมสีมันพาสเทลขึ้นอ่ะเออต้องใช้คำนี้สีมันพาสเทลขึ้นเนาะ ก็สวยดีนะ สวยขึ้นใช่ แล้วก็เก้าอี้ไม่แน่ใจว่ะ เหมือนมันจะมีของตกแต่งเยอะขึ้นอ่ะ มาเดินดูก่อนก็ได้ฮะ แถวๆนี้มีอะไรเปลี่ยนมาเฮ้อ ป้าทุกคนคิดว่าไงฮะหญิง เฮ้ย เก้าอี้ใหม่สิ ใช่ไหมเก้าอี้ใหม่ เออ เห็นไหมล่ะ แล้วก็นี่น้ำพุตรงกลางฮะ อ้าว ก็สวยนั่นแหละฮะเนาะอันนี้ก็ทำดี จริงก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนั่นแหละฮะ ไม่ว่าอะไรเนาะไม่มีการว่าอยู่แล้ว จริง เลิศพี่ยันเดฟเลิศ <laughs> แล้วต่อไปไม่ใช่อัปเดตใหม่ฮะ แต่ว่าห้ะหงิงอยากจะมาแปลงร่างอะดิ Play as Huntrix นี่ เอ้ย ขึ้นแล้วข้างบน F1 เป็นรูมิ F2 เป็นมิรา F3 เป็นโซอี้ไอ้ใครเคยดูบ้าง I'm done hiding now I'm shining like I wanna be ใช่ไหมเออ เนี่ยแหละ อันเนี้ยใครเคยฟังบ้างเพลงเนี้ย เมื่อกี้ลิขสิทธิ์ติดหรือเปล่าอ่ะ เออ ใช่ I'm done hiding เมื่อกี้ลิขสิทธิ์เกือบติดหรือเปล่า แล้วอันเนี้ยคือ OC ใช่ปะนี่เขามี ดาบแถมมาด้วยอันนี้เป็นของ mod นะ ไม่ใช่อัปเดต แต่ว่าวางไว้ก่อนฮะ เราพาน้องรูมิใช่ไหมเดินดูอัปเดตของพี่ยันเดฟก่อนดีกว่า เออ ติดเหลืองแล้วเนี่ย เมื่อกี้ติดลิขสิทธิ์อ่ะ เซ็งเลยกำแพงบางที่เปลี่ยนตู้ใหม่ด้วยนะ มีตู้ใหม่หุ้ย มีปะ อันนี้มันเปลี่ยนทั้งห้องเลยนี่ดูดิ เฮ้ยห้อง meeting room เปลี่ยนใหม่หมดเลย เปลี่ยนทั้งดุ้นเลย อ๋อที่โต๊ะใหม่หมายถึงอันนี้ใช่ไหมตู้ใหม่อันนี้เหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ นี่นี่นี่อันนี้ไม่เคยมีจริง อันนี้เพิ่งมามีฮะ เออ เฮ้ยห้องนี้สวยขึ้นเลย ไอ้ตรงนี้ด้วยลำโพงห้ะหงิงจำได้อ่านมาฮะเขาบอกว่ามีลำโพงเปลี่ยนใหม่คืออันนี้นะ โอเค แล้วมีอะไรอีกห้ะหงิงรู้สึกว่าทางเดินเนี้ยมันเปลี่ยนใหม่ไปเยอะมากๆเลยอะโต๊ะตรงนี้ห้ะหงิงก็ไม่แน่ใจนะว่าแต่ก่อนมีหรือเปล่าฮะเนี่ยโต๊ะตอนแรกไม่มีแน่ๆสองโต๊ะนี้ตอนแรกไม่มีแน่ๆฮะ แล้วก็เก้าอี้ตรงนู้น แล้วก็ไอเนี้ย นี่ไงไม่มีไม่เคยมีอันเนี้ยเป็นอันใหม่ฮะ ที่มาจนถึงนี่ Cooking Club ฮะ ว้าวเลยกดเอฟเฟกต์ว้าว ว้าวว้าวมาสมมุติว่าเราว้าวไปแล้วนะ นี่ แต่ก็ว้าวจริงนั่นแหละ ใช่ไหมเพราะว่ามันใหม่หมดเลยทุกสิ่งอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ อย่างแรกที่เห็นก็คือพื้นใหม่ ตู้ใหม่ โต๊ะก็ใหม่ เก้าอี้ก็ใหม่ฮะ แล้วก็มีสายระยงระยางนี่ปลั๊กตรงเนี้ยก็ใหม่ฮะหญิงดูโพยมาเขาบอกว่าใหม่ฮะ ก็ตามนั้นนั่นแหละ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรใหม่แล้ว แต่ว่าเป็นการตกแต่งที่ดีขึ้นเยอะมากเลยฮะ อันนี้ห้ะหงิงชอบนะเออแล้วห้ะหงิงก็รู้สึกว่ายันเดฟอ่ะเขาก็แบบ ดูเหมือนจะ take care แฟนคลับมากขึ้นฮะ เออเขาก็เริ่มส่อง mod ขึ้นมากไงเนี่ยเขาก็ใกล้จะเก่งเท่าคนทำ mod แล้วฮะ จริง จริงยันเดฟอะเขาเริ่มจะเก่งขึ้นแล้วฮะเฮ้ยเจ้าของเกมจะสู้คนทำ mod ได้แล้ว ต่อไปฮะ ห้องชมรมทำอาหารใหม่อุ้ยดูสิชมรมไม่ใช่พูดผิด <laughs> พูดผิดเอาใหม่ ต่อไปฮะ ห้องชมรมดราม่ามีเก้าอี้ใหม่ นี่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 มาอุ้ยไหนเก้าอี้ใหม่วะ นี่เก้าอี้ใหม่ ว้าว แค่นี้แหละใช่ไหมเย่จบแล้วเฮ้ยเดี๋ยว สีวอลเปเปอร์เปลี่ยนดิ ตอนแรกเป็นสีม่วงนี่คลับคล้ายคลับคาว่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นสีเนี้ยแล้วก็กลับไปเป็นสีม่วงแล้วก็กลับมาเป็นสีนี้ใหม่อะฮะยันเดฟมันแบบ กลับกรอกอะเป็นตัวแบบอะไรก็ไม่รู้อะมันกลับกรอกอะมันหลอกใจห้ะหงิงอะดิแล้วต่อไปฮะ F2 อ่ะเปลี่ยนตัวละครบ้างตัวนี้ชื่ออะไรฮะทุกคนตัวนี้ชื่ออะไรหรอตัวนี้ชื่อมิราฮะทุกคนห้ะหงิงเป็น FC Huntrix ฮะตัวนี้ชื่อมิราฮะต่อไปฮะห้องชมรมถ่ายรูปมีอัปเดตใหม่ปาขึ้นไปเลยชั้น3เดี๋ยวเมื่อกี้ห้ะหงิงเหมือนแบบเฮ้ย มันติดอะไรอะ อะไรอะ วิญญาณยันเดฟเหรอ
สวัสดีครับผมผี และวันนี้ผมจะมาหลอกคุณ ผีหลอกวิญญาณล่อนผีหลอกวิญญาณล่อน
เฮ้ยทำไมมันเดินผ่านไม่ได้อะยังไงเนี่ย มาเอาวิญญาณตัวเองออกด้วยนะ อย่าพูดแรงห้ามทำอย่างนั้นนะนี่ว้าวก่อนเลยว้าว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 วู้นี่เฮ้ยแต่ว้าวจริง ห้ะหงิงก็แบบว่าแซวเล่นๆไปงั้นแหละแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยดีเห็นไหมเฮ้ยอันเนี้ยดีจริงๆดีจริงๆ ทำไมฉันดูเหมือนไม่จริงใจเหรออันนี้ดีจริงๆเนี่ยมันมีการตกแต่งใหม่ขึ้นเยอะเลยเห็นไหมไม่โล่งแล้วมีการแบบว่าเอารูปนิทรรศการรูปต่างๆที่พวกชมรมถ่ายรูปมันถ่ายมานะแล้วไหนรูปกางเกงในที่เราถ่ายอะไม่เห็นมีเลยอะ ยายโอสนะกำลังคุยโทรศัพท์ยายชมรมถ่ายรูปก็สารแหน่เนาะคนเขาทำธุระส่วนตัว คนมัน อะไรวะเห็นป่ะไอคนเนี้ยมันก้มหน้ามันไอที่มันก้มบนพื้นอะหมายความว่าไงวะแต่ห้ะหงิงรู้สึกว่ารูปมันก็อาจจะบอก spoil อะไรเราบางอย่างได้นะแต่เพียงแค่ว่าเราแบบยังไขปริศนาไม่ได้อะ มันต้องมีเหตุผลนะห้ะหงิงรู้สึกว่าอย่างนั้นนะใช่ไหมเนี่ยอย่างไอเนี้ยรูปแถวๆเนี้ยน่ากลัวชมรมผีสิงอะ มันดูลึกลับว่ะแล้วข้างในนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอะพวกนาย ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะก็เป็นโต๊ะใหม่เก้าอี้ใหม่ในช่องแชทบอกว่ามีคนเจอรูปยันเดฟไม่หรอกมั้งคนอะไรมันจะมั่นขนาดนั้นพลาดไปอีกอย่างฮะที่พื้นนี่ไงมีพรมโอเคโอเคเฮ้ยขอบพระคุณมากฮะช่องแชทจุ๊บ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 มาได้ไปอันต่อไปสักที อย่ามาจุฮะหญิงนะนี่อันใหม่อยู่ในห้องนี้ฮะห้องผีเฮี้ยนใช่ไหม ตรงภายนอกไม่มีฮะหรือเปล่ามีปะอันนี้ปะ ปะ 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 ไม่แน่ใจฮะแต่ที่มีอัปเดตใหม่แน่นอนก็คือในห้องนี้นะสิ วู้ นี่โต๊ะใหม่ป้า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 ไปทำอย่างอื่นดีกว่า Circular Saw มีอัปเดตใหม่
โอเค
Circular Saw ก็คือเลื่อยอันเล็กนะฮะเฮ้ยดอกไม้ขออยู่ชมรมเลยละกันฮะขอเข้าเลยขออนุญาตเปิดฮะนี่ไหนเอ่ย Circular Saw ฮะห้ะหงิงขอกลับไปอ่านรายละเอียดแป๊บอัปเดตเลยวะโมเดลใหม่ทุกคนห้ะหงิงมานั่งอ่านยันเดฟนี่ โมเดลใหม่อันเก่าเป็นไงวะถ้าห้ะหงิงหารูปมาได้จะแปะนะแต่ วาวไม่ออก <laughs> วาวไม่ออกว่ะเฮ้ย แค่โมเดลใหม่ไม่มีอะไรมากไปมากกว่านั้นเลยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยแค่โมเดลใหม่จบงั้นเปลี่ยนตัวเป็นโซอี้ดีกว่าฮะนี่ I'm done hiding now I'm signing นี่โอ้ยปะไปดูอัปเดตอันต่อไปดีกว่าอัปเดตต่อไปฮะหลังโรงยิมมีอัปเดตใหม่ที่หมายถึงตรงนี้ฮะเขาเรียกว่า backstage นะไอ้ ที่แบบว่าที่แต่งตัวแต่งหน้าไหนอัปเดตใหม่ซิ หา อะไรวะ อะไรอัปเดตใหม่ ใครใหม่บอกใหม่ใครไม่ใหม่บอกใหม่มองไม่ออกจริงเอ้ยมองไม่ออกจริงฮะอีกอันนึงสำคัญมากห้ะหงิงเกือบลืมนะเสียงอินโฟจังใหม่ทั้งหมด
Wow.
อ่ะเริ่มจากกด
What do you need?
อ่ะเสียงใหม่เสียงใหม่ทุกคนได้ยินปะห้ะหงิงไม่รู้ว่าในไลฟ์จะได้ยินหรือเปล่าเดี๋ยวห้ะหงิงอ่ะไปเร่งเสียงให้ในคลิปละกันแต่ว่าเสียงแบบเสียงใหม่เลยอ่ะนะ
I know you're there. Run along now. There's nothing for you to see here.
ใช่ปะเ สียงเขาดูแบบว่าวัยรุ่นขึ้นอ่ะเสียงดูน่ารักขึ้นอ่ะใช่ไหม คือเขาก็เปลี่ยนทั้งเกมเลยอ่ะอันนี้ก็เข้าใจได้นะว่าทำไมพี่ยันเดฟเขาถึงใช้เวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเราต้องเห็นใจเขาสิเขาทำทั้งเกมนะเว้ย จะมาเร่งเขาทำไมอ่ะพวกเราอ่ะนิสัยไม่ดีเลย <laughs> ช่องแชทบอกว่าคนพากย์คนเดิมแต่อัดใหม่แล้วปรับปรุงเอ้าหรอเฮ้ยเป็นไปได้หรอคนพากย์คนเดิม แล้วทำไมเสียงเขาใส่ขึ้นอ่ะอัปเดตต่อไปฮะมิยุกิจังสีตาสวยขึ้นเปล่งประกายเอาไปดูกันสิการจะเอามิยุกิมาเราต้องถืออันนี้ก่อนแล้วก็ DEBUG ใช่ปะ แล้วก็ LOVEANDJUSTICE นี่ มาดูกันฮะมาดูกันฮะ ว้าวอันเนี้ยน่าจะเห็นประมาณรอบที่74ล้านแล้วฮะ นี่โซอี้เอาละ <laughs> บั๊กชัวร์ๆยังไงก็บั๊กนะ เอ้ไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊กสีตาใหม่ด้วยใช่เพราะว่าหญิงไปดู spoil มาจะ มาใหม่แล้วฮะนี่ มีหัวใจตรงตา สวยงามไหมฮะ เย่จบแล้วปะไปสัปดาห์ที่2กันเฮ้ยอัปเดตต่อไปฮะในหมวด debug พิมพ์ debug ไปก่อนนะกด slash ตัว R เนี่ยแหละตรงนี้ฮะมีอัปเดตใหม่นะกดโพสต์ไปที่สักคนหนึ่งแล้วก็กด perform animation นี่มีปุ่มค้นหาแล้วเห็นปะเฮ้ยแล้วแบบมันมุมไม่ดีอ่ะห้ะหงิงพยายามจะเลื่อนเมาส์นี่ไงได้แล้วฮะเราสามารถ ค้นหาได้แล้วเนี่ยมีปุ่มค้นหาแล้ว เย่ก็ดีนะคนทำ mod จะได้แบบค้นหาไวๆไงใช่ไหมแต่ก็งงเหมือนกันคือตั้งแต่เกมเปิดทำไมเพิ่งมาทำนะเฮ้ย นั่นแหละฮะไปอัปเดตต่อไปดีกว่าฮะอัปเดตต่อไปอ่ะว้าวก็คืออามายหันมาหน่อยฮะ นี่ดูอัปเดตใหม่เห็นปะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ยผมอามายขยับได้ เนี่ย ดูดิดูตอนที่นางวิ่งดิ ผมอามายขยับอ่ะ เนี่ยเห็นปะผมอามายขยับ เฮ้ย นั่นแหละสักทีดิ <laughs> สักที คันไม้คันมือมันทนไม่ไหวแล้วอ่ะยันเดฟอัปเดตต่อไปต้องไปวันพฤหัสก่อนฮะในสัปดาห์ที่2นะก็ใช้สูตรไปเลยปะมาแล้วฮะวันพฤหัสนะแล้วเราก็ต้องให้ยายอมอยไปตอน4 โมงก่อนนะสิก็ข้ามเวลาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 อัปเดตใหม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเห็นปะเห็นปะ ไอ้อมายนี่ต้องดูมุมนี้เห็น นี่มีไอความร้อนจากเตาว้าว yes อัปเดตต่อไปก็คือต้องทำให้ยายอมายมันออกก่อนนะนี่นะโดยการลบค่าชื่อเสียงนางห้ะหงิงก็เคยสอนไปแล้วล่ะเนาะกด debug เสร็จแล้วก็มาที่หน้านี้แล้วก็มากดเครื่องหมายลบอะแต่ว่าห้ะหงิงอะเคยสอนไปนานมากแล้วฮะประมาณ2 ปีที่แล้วจริงๆ <laughs> ลบให้ถึง187ฮะไปดูผลลัพธ์กันเถอะทุกคนน่าจะจินตนาการกันออกเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ ห้ะหงิงยังไม่เคยดูเลยอะแต่ว่าก็ไปเซ็นเซอร์ที่หลังนะถ้ามันแรงเกินอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยอะไรวะ
Amai,
อ๋อ
is everything all right?
ห้องน้ำใช่ไหมฮะตอนนี้ แม่เขามาเรียกนะ
You've been in there a long time. I'm coming in, okay?
แม่กำลังจะเข้ามาแล้วฮะนี่อุ้ยเฮ้ยไม่ได้ เซ็นเซอร์แน่นอนอันเนี้ยไม่ได้โอ้ยไอตะบองเอ้ยติดเหลืองชัวร์ๆเมื่อกี้ไม่ได้นะแล้วต่อไปฮะมีอัปเดตต่อด้วยนะมีอัปเดตต่อด้วยปาไปดูอัปเดตต่อไปกันนี่ไง cutscene นี้มีอัปเดตใหม่ฮะนี่หรือเปล่าอัปเดตใหม่ เนี่ยแหละอัปเดตใหม่มาแล้ว
I see that you've eliminated Amai.
นี่ อัปเดตใหม่คือมีเสียงอมายมาพูดแล้วเย
The ability to take a life and get away with it scot-free.
่ เสียงเขาน่ารักขึ้น
That's quite a rare skill.
ประมาณนี้ฮะทุกคนหมด แล้วในภาคลูก
Another word her name. The two.
หมดแล้ว
You I think it's about time.
หมดแล้วต่อไปเป็นภาคแม่ฮะมา เสร็จแล้วฮะ อัปเดตใหญ่ภาคแม่ หมดแล้วทุกคนเย้ <laughs> ก็คือมีเสียงอะเสียงกระดาษเสียงชวับชวับชวบอะ <laughs> ยันเดเลซิมูเลติวยันเดเลซิมูเลติวอ๋อนี่ไงขึ้นกล้องแล้วเว้ยกล้องโหลดนี่ไง มาเลยแล้วก็มากันที่นี่ไงฮะ นี่นะหงิงงับเลยนี่กดสิซื้อสิซื้อมาเหล็บ อุ้ยกล้องหลุด ห้ะหงิงอะอัดคลิปไปเสร็จแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าห้ะหงิงลืมอย่างหนึ่งฮะก็คือลืมเล่น mod นะมันมีดาบของ mod อะลืมเอามาเล่นนะสิก็เลยจะมาเล่นฮะแล้วมันก็มีอะไรเจ๋งๆด้วยนะเดี๋ยวดูนะนี่กด cutscene แล้วก็ play as Huntrix เดี๋ยวดูรอเลยฮะ F2 มิราโซนี่ เป็นไงเอ้ยมันจะปุ้ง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 อ่ะแล้วลองถือว้า มาใหม่แล้วฮะพร้อมกับถือดาบนะโดยน้องโซอี้อะฮะห้ะหงิงจะลองไปไล่รำใส่คนดูนะอย่างเช่น มันคือดาบมันโอ้ยโอ้ยมันคือดาบไอ้นั่นอะดาบคาตานะอะฮะแค่นั้นเลยเป็นดาบปกติยายโอซาหน่วยขออ้อมหลัง เฮ้ย อ่ะหมดของจริงแล้วฮะเอ้ยขอขอบคุณทุกคนมากเลยฮะที่ติดตามกันจนจบนะแล้วก็หงิงงับนะแวะไปกดซื้อเล่นกันได้ฮะแล้วก็ทีงอกหงิงด้วยอย่าลืมตามไปกดซับมันนะบ๊ายบายฮะได้เกรด4ด้วยฮะเพิ่งสอบเสร็จนี่บ๊ายบายฮะบ๊ายบายฮะ